เริ่มเล่นได้โอ้ยโอ้เ e ฟิ h e f i กอะไรก็ไม่รู้ตำรวจขำหาห้องไงกูตบแม่งหน้าหันรีเดอพูดมากไม่ชขี้ผายต่คือตอนนี้ตำรวจแม่งพูดมากชิบผายเลยอะโอ้ยแม่งเมื่อไหร่จะหยุดพูดอะ Hmm. มาเลย tanya. ตอนเนี้ยเธอสับ Go Oh, iya. Aku อะไรอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาจะ อ้าวชุดอ้าวชุดเออะเอตายง่ายเลยอืมอะไรอ่ะอ๋อเออโอ้ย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 โอ้อ้ยโอ้ยโอ โอ้โอ้อว่งเวงโอ้ถอายขาทีแม่งเออเอองเออเออออออเเออเออ้ออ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 เออเเอออเออเอเออเออออเอ่เอเอออ เอ้ยตายอีกเอ้ยอ้อเลื่อยเรื่อยอาเรื่อยเล็กจะออกเหระโอ้ยจังเหอะว่ายังเตะคางกูแตกเลยก็ต้องอันนี้ ไอ้เชือบระเบิดแน่เลยพี่อกูตายแน่นอนไอ้เชือแล้วมากลับมาหากูอีกแล้วไอ้เชือเออเหรออะไรวะก็ต้องอย่างอื่นเช่นอันนี้เออโทรศัพท์นี่แหละเออเออเออใช่ได้ใช่ได้ ตำรวจแม่งพูดมากชิหายลำคามากตอนเนี้ยเราแป๊บเราแป๊บจะเกิดอะไรขึ้นแม่งพูดมากกว่าขึ้นศาล ตอนนี้ขขเขากำลังคุยกันอยู่เออเหรืออะไรเดียนี่ทั่วพริกเออคืออันนี้แหละอันนี้เออ ไม่เทาดรลาดอารมณ์เสียอารมณ์เสียเออจังหกะเ้ยโดนอีกแล้วกะไรบะมันก็ต้องเอีย phần lan khơi mà được ngay, ơi bị pha lăng khơi à ทำอะไรอ่ะอือทำอะไรอ่ะเอ่ยแล้วมันจะทำงไงให้มันแม่คุณอะไรอ่ะอะไรวะเพ่อตาเนี่ยอะไรหรือเปล่าโอ้ย เแี๋งแม่งดังรอรอเขาขึ้นสายอีกแกมันนานมากไปยี่ยี่ยี่หัวแหลมไม่รู้ฟังไม่ออกใครฟังออกบ้างวะปวดสมองกันแล้วโอ้ปวดหัว

แกต้องตายเฮ้ยแกต้องตายอะไรกันวะจะมาด่าฉันได้ยังไงเล่าเอ,อ้ยหยุดเสียงก็ได้แล้วลำคาญเย้ผมจะต้องช่วยพวกท่านได้อ,อืมโมโหนะอะไรของมึงวะเงี้ยปากไปบ้างโฮ้ยอย่ามาตบความอะไรนะัน่งนาเด,ดี๋ยวกูอ่านหนังสือเองเดี๋ยวฉันว่านายต้องโดนจะล้วนะ่ะ ไม่ต้องเอาะโตแล้วลำคานกูเนี่ยนลนะเฮ้ยกูไม่พอใจนะยี่อะไรกันนะกันะโอ้ยลำคานโอ้ยลำคานโอ s ย

วินะ่งตามรถนั hmm. mm ่ง hmm. อ mm ื hmm. mm ้ว hmm. mm ิวเร็ว hmm. ว mm ิวเร็วเรวเวเร็วเรวเวเร็วเรวิวเร็วเร็ววเร็วเร็วเ่งวเร็วเร็วเรอวเร็วเร็วเร็วเรกร็เววิรงตามรถวเ่็วเ ได้ออกจบแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่ได้รับชมเกมนี้ก็ง่ายๆนะคะก็กดเข้าไปว่าเกมโหดแล้วมันจะมีแฮร,รี่ช่วยแฮรี่หนีออกจากคุกก็กดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดเล่นได้นะคะไปแล้วค่ะมาได้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจุบ๊บ